พกสั้นเดินป่านะครับผมแบรนด์เกอร์เบอร์นะครับงาน OEM นะครับผม สินค้าพร้อมซองแข็งผสม ABS ผสมยางกันลื่นนะครับ มีเข็มทิศแท่งจุดไฟนะครับผมดึงออกได้นะครับ แล้วก็ไฟฉายแบบดึงออกได้นะครับ มีถ่านพร้อมใช้ให้นะครับผม ใช้งานได้ทันทีนะครับ ซองอย่างดีนะครับ มีตัว ล็อกมีที่ล็อกเข็มขัดนะครับผมตัวล็อกแบบตีนตุ๊กแกนะครับ ดึงออกได้ทันทีแน่นหนานะครับ รับประกันนะครับผม ยาวรวม 9.8 นิ้วนะครับ ใบเหล็ก 9CR นะครับเคลือบผิวสีดำกันสนิมนะครับ ใบยาว 4.5 นิ้วนะครับ กว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 4 มิลนะครับผมปลาย slope น้ำหนักรวมปลอก 360 กรัมนะครับ ด้ามจับเป็น ABS ผสมยางกันลื่นนะครับ สีกากีสีเดียวกับปลอกนะครับผม สวยๆเลยนะครับเล่มนี้จับถนัดมือนะครับ ยาว 9.8 นิ้วนะครับผม คมกริบแน่นอนนะครับ รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับ สวยๆนะครับสินค้าพร้อมซองนะครับเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ 650 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ ทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ด้านบนนะครับ แอด Line นะครับ @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ 099-021-3034 650 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทาง ได้สินค้าตามคลิปเลยนะครับผมมีกล่องให้อย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ